เฮ้ยอย่าอย่ามองมองรอบๆเอาไว้เดี๋ยวมันมา
เดินกลับอีก
วงแตกกันยังเอ่ย
แต่ว่าของเราสามคนก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะฮะ
เหลือใครสักคนนี่แหละที่หายตัวไป
แล้วผมเนี่ยลง
โอ้โหเยี่ยแม่งต้นไม้ตกต่อหน้ากูเลย
เฮ้ยคาตาดอยู่ตรงนั้นอะไปเก็บไหม
ถอยมา
ถอยก่อนรู้สึกใจคอไม่ดี
อยู่ไหน อยู่ไหน
น่าน่าอยู่หลัง
ไม่กลัวผีอ่ะ
ต้นไม้อะ
เดินไปสิเราสนับสนุน
อย่างเงียบสิใจคอไม่ดีเลย
เฮ้ยมาแล้วข้างหลังมาแล้ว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 ข้างหลังวิ่งตามพี่มาตามพี่มาตามพี่มา
อุ้ย
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
โอเคเรียบร้อยแล้วหนีรอดแล้วครับหนีรอดแล้วหนีรอดแล้ว
โอ้ ยแม่ง
นี่ไปหาลูกจี้แล้วหรือเปล่า
ดักหน้า ดักหน้ามันได้
โอ้ ย
แม่ร่วง
ไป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 
สัตว์
ตามมาบ่
พอถึงแปดอันมันวิ่งตามเลยนะ
เฮ้ย
ตามกันตายอ่ะ
ทีเนี้ย
ทำไมรู้สึกมันจะปรากฏตรงหน้าพี่อยู่ไหน
มีพี่อยู่ทั้งคนพี่อยู่ทั้งหลัง
อุ้ยมันโผล่มาเรื่อยๆแล้วตอนนี้
มันมาทีๆเลยนะคุณ
ไม่กลัวภาพฮะแต่กลัวตัวมันเนี่ยอือหือถอยหลัง
ถอยถอยถอย
หลัง
อยู่ชายฝั่งจ้ามีใครจะมานัดมาเจอที่นี่ไหม
ถอยถอย อย่าเพิ่ง
วิ่งทำไมวะไม่เห็นมีอะไรเลย
เรา
มีใครอยากจะมาเจอไหมชายฝั่ง
อ้าวฟาบะเหรอตกใจหมด
ป่าเมื่อกี้
มาแล้ว
ไม่รู้
วิ่ง ไม่กรีดเลยทั้งนั้น
เมื่อกี้เนี่ยขำ
เปล่ามันเจอผีมันก็ต้องตกใจบ้างเป็นธรรมดาเว้ย
ไม่ได้ไม่ได้กู
เออข้างหลังข้างหลังกันโหล
ฮัล
วิ่ง
อืมอืม
โหลฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
มองก่อน
มาเร็วมาเร็ว
วิ่งก่อนเลย
เดินไปทางนู้นปะ
มันตามมามันตามมา
ด้านหลัง
วิ่งไปเลยยาย
โอ้ไม้หล่นไม้ล้มด้วย
เฮ้ยสีแดงยายายา
เราเป็นผู้กล้าใช่
เอาเฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
ตะกี้เอาตะกี้นี้เจอกันแล้วหายไปแล้วเอา
พี่ซี
เอาหายไปไหน
โอ้โห
เอาโอ้ย what the hell
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย
ตาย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 
มีคนตายมีคนตาย
พี่เสา
เดทรอบสอง
โอเคไปแล้ว
ใครตาย
พี่เสา
หนึ่ง
เดทรอบสองอีกแล้วครับท่าน
เฮ้ยตัวเรานี่นะ
อือ
ทำไปไหนกันละ
มันมาแล้ววิ่งค่ะ
วิ่งค่ะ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 วิ่ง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 ค่ะ
อ๋อตัวเป็นๆนี้นี่เอง
ทำเสียงนิ่งมาก
เออทำไมอยู่เขาอยู่คนเดียวอ่ะ
นี่ไงอยู่นี่
ช่วยด้วยผีไล่
เฮ้ยมันมันมามันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วเรามองหลังอยู่มองหลังอยู่
ไปไหน
มัน
เลย
เอา
มันตาม
อยู่
หา
ยายหาย
มันวิ่ง
ไหนอ่ะ
เลย
ไปตามมามันตามเธอไปอ่ะ
มันตามฉันสามตัวเลยอ่ะ
มันตามเรามา
โอ้ยมาแล้วมาแล้วสีแดงสีแดงมันมาแล้วสีแดง
เอายายหายยายไปไหนแล้ว
เฮ้ยมันตามเธอไปอ่ะมันตามเธอไปสีแดงแดงมันตามเธอไปสี
ตัวฉันล่อสเลนสเลนดี้ให้เธออยู่สามตัวเลยเนี่ยรีบไป
ผิดแล้ว
เฮ้ยฮัลโหลฮัลโหล
หาคัสตาร์ดเลยอุตส่าห์ล่อไว้ให้รู้สึกว่าไม่กลัวมันแล้วแฮะ
เอาแล้วอยู่ดีสปอนมาเฉยอะไรเนี่ย
ยังไม่เจอมันเลยตอนนี้
เอ้ยมันว้าไปหาใครแล้วหรือเปล่าอีกตัวหนึ่งอยู่กับฉัน
เราเนี่ยแหละ
มันอยู่กับฉันตัวหนึ่ง
ได้หลงทางกันแล้ว
อืม
อือหือดักหน้า
นะฮะ ตอนนี้เหลือเพียงแค่สองคนเท่านั้นนะฮะอยู่กับตากล้อง
เฮ้ยใครก็ได้มารับหน่อยวนอยู่ตรง
เหลือผมผมหลงอยู่คนหนึ่ง
Slender Man Slendy สีแดงเนี่ย
ก็บอกแล้วให้อยู่กันเป็นกลุ่มแล้วมามาเจอโอ้โห
ไม่รู้
งั้นทางนี้ยอมตายดีไหมเนี่ย
ใจเย็นๆ
เฮ้ยอย่าเลย
เฮ้ยล่อไว้สองสามตัวแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ใจเย็น ถ้าอยู่ได้อยู่ไป
โหนี่อะไร
เฮ้ยอันนี้ฉันอุตส่าห์ใจกล้ารอไว้ให้รอไว้ให้สองตัวแล้วเนี่ย
เอาหายตากล้อง
พอเจอจุด respawn เจอ
อยู่นี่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 อยู่ไหนอยู่ไหนมารอที่ต้นมารอที่เนี่ยทะเลทรายฮัลโหลโอเค
อันนี้
รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง
แต่ว่าภาคนี้ไม่ค่อยตกใจเท่าภาคอื่นนะภาคอื่นนี้มันกรี๊ดอัดหน้า ทำไมรู้ช่างเหอะลุยเดี่ยวประจำ
ทำไมพวกเรา
กรีดทีนี่ยิ้มอ่ะ
ทำไมพวกเรามันเงียบกันจังวะ โอ้โหต่อหน้าต่อตาเลยกูเว้ย
เจอแล้วหนึ่งคน เจอแล้วหนึ่งคนนะจ๊ะ สองคน
ฮัลโหล
เอ้ยตอนนี้สเลนดี้อยู่กับฉันสองตัวอยู่นะ
<coughs> ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหล
เฟลลี่เย่ ตามตามตามข้าพเจ้ามา
อืม
จะไปเลยจะอยู่นานเลย
โอ้โหย
กูฟังเชีย
โอ้ยมันค่อยๆโผล่มาทีนึง
รู้สึกได้ถึงพลังงานบางอย่าง เอ้ยขอคิดสั้นได้ไหม
วิ่งสิคะ